มึงจะเข้าไปทำไมตัว มึงเข้าไปกับใคร ห่วย กดออกไปพับหน้าจอออกไป ยิงปืนอะไรตัวพับหน้าจอแล้วมัน
Ladies and gentlemen, performance by Nanda Rizky Remix.
ดูดีดูให้หน่อยก็ไม่ได้แล้วไม่ฟัง โอ้ยอะไรก็ไม่ฟังเขา ไม่พูดแล้ว อีตัวไม่พูดก็กดออกทำไมเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็น ไปยิง